สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ โอ้มื้อนี้เลิกเรียนมาบ่ทันเพิ่นเลยค่ะนี่ บ่แม่นเพิ่นเซาเฮ็ดแล้วบ่รึจั่งใดนี่หรือว่าเพิ่นไปไถเนาะค่ะเนาะ กำลังเลิกเรียนมาค่ะ โอ้เพิ่นมาดันต่อค่ะ มาดันต่อเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้แล้วค่ะ งานดันค่ะก็รถห้าคันเนาะค่ะเนาะสี่รุ่นสามค่ายเนาะค่ะเนาะ ในทีมงานไหลธนพรจ้า นี่ค่ะ จอห์นเดียร์หกห้า จอห์นเดียร์เจ็ดห้า ห้าคันค่ะสี่รุ่นสามค่าย อู้เขาได้บักตาล ได้บักตาลติล่ะในรถนั่นแม่ ฮอดบักตาลเด้
อันนี้ที่หลวงเด้นี่
ไหนพี่
นี่ตัวนี้เราว่าของหลวงเนี่ย
อ๋อ
เขตที่ฮอดแค่นี้ แต่ว่าเราเฮ็ดเอาซื่อ
อืม แต่ละคนนี่อู้อีหลอกอีล้อนคักแท้ว่ะ อันนี้ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ค่ะนี่ หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช NEW HOLLANDTT สี่จุดหกห้า หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ค่ะ แปดห้าค่ะ งานบุกป่าเนาะค่ะเนาะ ปรับพื้นที่ค่ะ น้องใหม่ในแก๊งหกสองสี่ศูนย์ก็อยู่นำเด้อค่ะมื้อนี้ New Holland ที ที สี่จุดหกห้า Turbo Interrupter นะคะเนาะ แล้วก็ John Deere ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะคะเนาะ คันที่สอง แล้วก็มา Kubota เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ Kubota หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ตัวใหม่ล่าสุดของ Kubota จ้า แล้วก็มา John Deere ห้าศูนย์หกห้า อี ค่ะ ทำงานเป็นทีมค่ะ ทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์คค่ะ ทีมเวิร์ค อุ้ย ของ New Holland นี่ ความเห็นส่วนตัวนะคะ ของ ของดีค่ะ ของดี จวดดี ของปับปับเลยไหมค่ะ เป็นของของจังไดดอก นี่แม่ค่ะ New Holland ตัวนี้แม่ค่ะ ที ที สี่จุดหกห้าค่ะ เป็นของของจังไดดอก ของดีนั่นแม่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ให้เบิ่งมุมกว้างๆเนาะค่ะเนาะ ภาพไกลๆเนี่ย ของโตดีเด้อค่ะนี่ งานบุกเบิกบ่ต้องห่วงค่ะ สำหรับ New Holland John Deere หมู่นี่ค่ะ ออกแบบมาเพื่อบุกเบิกโดยเฉพาะค่ะ คูโบต้าก็คือกันค่ะ บุกเบิกดีคือกันค่ะ นี่ค่ะ ถ้าบุกเบิกให้บ่ต้องห่วงค่ะรุ่นนี้ ที ที สี่จุดหกห้า เนาะค่ะเนาะของ New Holland ค่ะ แต่ว่าห้าศูนย์คันก่อนของข่อยห้าศูนย์เด้อค่ะ ที่ ที ที สามจุดห้าศูนย์ รถห้าศูนย์เอามายกหางปลูกอ้อยบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าออกอะขอแนะนำให้ออกรุ่นหกห้ารุ่นนี้ตัวนี้เลยเด้อค่ะเด้อ ออกรุ่นนี้แล้วค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจสิออกรถอ่า New Holland เนาะค่ะเนาะ อยากจะแนะนำว่าให้ออกรุ่น ที ที สี่จุดหกห้า Turbo Interrupter นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันมีกระบอกซอยยกมาพร้อมจั่งซี้นะค่ะ มันมันมันครบวงจรในการเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเราจั่งซี้นะค่ะ เราสิไปปลูกอ้อยก็ได้ เพราะว่ามีกระบอกซอยยกยกยกหางปลูกอ้อยได้สบายเลยค่ะ อ่าอยากจะแนะนำรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่มัก New Holland เนาะค่ะเนาะ อ่าเล่นรุ่นนี้ไปเลยค่ะบ่ต้องเล่นดอก ที ที สามจุดห้าศูนย์ค่ะ ยกหางปลูกอ้อยบ่ได้ค่ะ เคยซื้อมาแล้วค่ะ เคยเอามาใช้งานแล้ว ต้องได้ยกเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ ไปเปลี่ยนเอาตัวนี้มาค่ะ เปลี่ยนเอา ที ที สี่จุดหกห้ามาค่ะ เพราะว่ารุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ยกหางปลูกอ้อยบ่ได้ค่ะ เวลาเรามาดันไร่จั่งซี้ก็เหยียบบ่เต็มตีนเหยียบเต็มตีนแต่ว่ากว่าจะได้รอบแหมค่ะ มันช้ามันบ่แรงเนาะค่ะเนาะ รุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์เอารุ่นนี้ไปเลยค่ะ ถ้าจะเล่น New Holland เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะจากที่ใช้รถมาค่ะ เอารุ่นนี้ไปเลยค่ะ แล้วจบเลยค่ะ จบเลยค่ะ งานอ้อยงานมันจบจบเที่ยเดียวเลยค่ะ สบายชิวๆง่ายๆค่ะรถคันนี้ รุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ งานไร่ก็ได้งานอ้อยงานมันก็ได้ค่ะ ครบค่ะ ครบ สุดยอดค่ะชุดสุดยอดค่ะ ตัวนี้ ติดใจเลยค่ะข้อยเอามาใช้แล้วติดใจเลยค่ะสำหรับรถอ่า New Holland ที ที สี่จุดหกห้ารุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ ใช้แล้วดีค่ะบ่ว่าหยังว่าติ ปลูกอ้อยก็ได้ มีกระบอกช่วยยกพร้อม นี่แหละค่ะ มันสะดวกสบาย ในการเฮ็ดไร่อ้อยไร่มันของเรานี่แหละ ในการบุกเบิกก็จั่งซี้แหละค่ะนี่ งานดันงานไถ สบายชิลๆค่ะคล่องตัวดีค่ะสำหรับ New Holland เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้มัก New Holland เนาะค่ะเนาะอ่ามาค่ะพาไปเบิ่งคูโบต้าค่ะ นี่ค่ะสำหรับคูโบต้าเนาะค่ะเนาะนี่จะมีหกสองกับแปดห้าเนาะค่ะเนาะในทีมงานค่ะ แปดห้ามันก็ไปรวยๆนั่นแหล้วค่ะ มันก็บ่ได้ยากแล้วพุ่น อ่าระบบเกียร์อิหยังของเพิ่นดอกที่ว่าบ่มีคลัตช์บ่ต้องเหยียบคลัตช์น่ะค่ะใส่เกียร์ไปเลยค่ะนี่ รุ่นนี้แปดห้ากับหกสองระบบเกียร์คือกันเลยค่ะ โอ้ New Holland คือมาไกลแท้เอาถ่าย New Holland ให้เบิ่ง อืมสุดยอดเลยค่ะนี่
ขี่มอไซค์ไปหาเจ้าของเราจะเข้ากันเด้อ
จ้าไปวะ
เพื่อเราอยากใช้
ไปวะพี่ นี่แหละค่ะ New Holland นี่แหละค่ะ New Holland อยู่ไกลก็ถ่าย New Holland นี่แหละเนาะค่ะเมืองก่อนเนาะค่ะเนาะพุ่นคันอื่นอยู่พุ่นค่ะเป็นแถวอยู่พุ่นค่ะพุ่นเขาทีมงานทำเฮ็ดงานเป็นทีมค่ะทีมเวิร์กค่ะทีมเวิร์ก แก๊งรถไถสายลุยค่ะให้กำลังใจทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ พุ่นค่ะจอห์นเดียร์กับบ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะบุกเบิกบ่ต้องห่วงคือกัน หกสองคันนี้ก็สิ อ่าหน่อยแหน่จักหน่อย หกสองอยู่แต่ว่ามันบ่มีเวทรถก็เบาแรงเฉพาะตัวรถก็ตันกว่าหนึ่งเนาะ ก็ถือว่างานบุกเบิกงานไร่ก็ มันก็แบบ มันก็บ่บ่ปานไหนน่ะค่ะบ่เต็มที่บ่บ่ปานไหนค่ะอันนี้ความเห็นส่วนตัวเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นไปใส่เวท ล้อมานี่ก็สิไคแหน่อยู่นี่ถ้าเพิ่นไปใส่เวทมารถก็สิหนักแหน่อยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับหกสองสี่ศูนย์ อ่า เอส ยู เอช เนาะค่ะเนาะ งานบุกเบิกบ่บ่บ่ปานไหนค่ะบ่ปานไหน ให้เพิ่นไปซื้อเวทมาใส่เอาค่ะ อันนี้บ่ต้องห่วงดอกค่ะนี่เรื่องบุกเบิกบ่ต้องห่วง คันนั้นก็บ่ต้องห่วงค่ะแปดห้าคูโบต้าแปดห้าเรื่องบุกเบิกบ่ต้องห่วง ของดีของดีค่ะชิวๆชิวๆมากเลย ชิวๆค่ะชิวๆ แก๊งรถไถสายลุยจ้า อันจอนเดียวหกห้ากับเจ็ดห้าก็บ่ต้องห่วงดอกค่ะนั่นเรื่องบุกเบิก ยกให้เขาเลยค่ะยกให้เขาเลย ดีคือกันค่ะดีคือกันแล้วแต่ผู้มักค่ะแล้วแต่ผู้มักช่องไร่ธนพรก็มีทั้ง เอ เอฟ ซี JONE DEERE เอ เอฟ ซี KUBOTA เอ เอฟ ซี New Holland ค่ะ อ่า เอ เอฟ ซี ช่องไร่ธนพรก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ติดตามรับชมช่องไร่ธนพรมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะ กะเป็นกำลังใจให้มาตลอดกะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะสำหรับ เอ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะคนที่คอยติดตามรับชมทุกคลิปทุกคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะบ่ว่าสิเป็น เอ เอฟ ซี อ่าคุณลุงระวีจงหารเนาะค่ะเนาะเพิ่มพูนบัวนาคเนาะค่ะเนาะ เอ เอฟ ซี ปาจีน เอ เอฟ ซี สุรินทร์ เอ เอฟ ซี มุกดาหาร เอ เอฟ ซี อุบลค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะกับ เอ เอฟ ซี ท่านอื่นๆเนาะค่ะเนาะที่บ่ได้เอ่ยนามเนาะค่ะเนาะโจ้น้อยดำซิ่งเนาะค่ะเนาะ เอา กับอีกอ่า เอ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษค่ะ อ่านบ่ออกค่ะ <laughs> กับภาษาอังกฤษนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ อ่าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ โอ้สุดยอดเลยค่ะแก๊งรถไถสายลุย เฮ็ดงานเป็นทีมเบิ่งดีขนาดเลยค่ะติดตามเราชมกันต่อได้ในคลิปหน้าจ้า